ขาบวมอีกแล้ว ขาบวมอีกแล้ว ไม่จบไม่สิ้นนะคะ วันนี้อยู่ๆตื่นมาไอวี่ขาบวมอีกแล้ว
ถ้าทุกคนมองจากคลิปอาจจะดูไม่ค่อยบวมเท่าไหร่แต่ว่า
แต่พอเราจับดูเนี่ยก็ชัดเจนเลยค่ะว่ามันเป็นเหมือนถุงน้ำอ่ะจะนิ่มๆป่องๆหน่อยก็เลยพาไปหาคุณหมอดีกว่าขาไปเนี่ยไอวี่นอนชิลมากไม่รู้เรื่องอะไรเลยกดว่าก็ได้เรื่องจริงๆค่ะ
เรา ค่ะ
ที่เรารู้สึกว่ามันป่องๆมันก็อักเสบจริงๆทุกคน มีอาการบวมอักเสบแล้วก็มีน้ำอยู่ข้างในนะคะ ออกมาก็เป็นน้ำผสมกับเลือดที่คลั่งอยู่ค่ะ ใจเราเนี่ยสั่นไปหมดเลยค่ะ คือคลิปเนี้ยปิดเสียง แต่ว่าคนถ่ายคลิปอย่างเราอ่ะคือได้ยินเขาร้องทุกอย่างมันเป็นแม่ทรมานจิตใจมากเลยทุกคน มันต้องทำยังไงอ่ะ ต้องระวังขนาดไหน คือมันไม่ได้ทอนะคะ แต่ว่ามันสงสารเขามากกว่า
แล้วนี่จะไม่ใช่เหตุการณ์แค่ครั้งหรือสองครั้งที่เราต้องเจอ
คือก็ยังจะต้องเจออะไรแบบเนี้ยไปเรื่อยๆที่เอามาลงแค่แป๊บเดียว
เสียง
แล้วทุกคนคิดดูดิว่าเราต้องฟังเสียงลูกร้องใจมันจะขาดขนาดไหนทุกคน
ร้องจนเหนื่อยไปเลยลูกเอ้ย
รอบนี้ไม่มีแผลภายนอกนะคะ น่าจะเกิดจากการกดทับภายในแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
ไอวี่หนูรีบโตนะลูก โตแล้วเราจะได้ผ่าตัดกัน
เฮ้ย